12 คะแนน ได้แก่สี โอ้ยเบาจังนะ ได้แก่สี
เออ
สีชมพู
ตัวแทนมาส่งตัวแทนมาเลย
ตัวแทนนะคะตัวแท
มาเลยมาเลยเออ
น ไม่นอกจากอยู่สีชมพูแล้วยังคัดคนที่หน้าตาดีที่สุดของสีมาด้วย
แน่นอน
ไอ้นะ
แน่นอน
ไม่อยากตีเองก็ตีแล้ว
เชิญค่ะ
นะคะได้ขนมนะคะ โอ้โห กินกันไม่หมดนะคะ
โค้กค่ะ จะกินกันไม่ทั่วไม่ทัน จ้ะ
และ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่
สี
สี มีคะแนน 20 คะแนน 24 คะแนน สี
สี
เขียวค่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ค่ะ เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างสวยๆ นะคะ
และนะคะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ
ค่ะ
น้องพิงกี้นะคะ
น้องอะไร พิงกี้จ้า
ได้มารับรางวัลไปและ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งไม่ต้องเอ่ยนามอะไรเลย
เอ้
มาแบบนิ่งๆเนียนๆ
ย มาตัวแทนส่งมาเลย
ชนะเขาหนึ่งคะแนน
จบไงพูดมาก
ชนะเขาหนึ่งคะแนนนะคะ ได้แก่สี
สี
ฟ้าค่ะ
ตัวแทนมาเลยจ้า
เฮ้ มา เฮ้ย เย้ เฮ้
พอ
ดีใจ
ดีใจไหม
เฮ้ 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 แย่เลย คนเดียวถือ
ขอบคุณคุณบุญทรัพย์ด้วยนะคะที่มามอบของรางวัลให้เรา
ร่วมสุขกัน